นี่อยู่ที่เบลทาวเวอร์ครับ โอ้โหบรรยากาศตอนเย็นๆ คนก็เยอะเป็นพิเศษ เป็นจุดศูนย์รวมครับตรงนี้โซนนี้จุดศูนย์รวมทุกอย่าง นี่ครับ มีทุกอย่างนี่ของกิน ที่เที่ยวตรงนู้นก็เข้าไปก็จะเป็นตลาดข้างในเดินเข้าไปเป็นของกิน นี่ก็จะเป็นจุดถ่ายรูป ก็ มากก็นักท่องเที่ยว นี่จะมาใส่ชุดจีนเดินเที่ยวกันแล้วก็กลางคืนสวยกว่านี้ครับ เดี๋ยวเรามารอดูกลางคืนกันอีกทีนึง วันก็ประมาณนี้ ตอนนี้เดินมาถึงที่ตลาดมุสลิมครับ โอ้โหเดี๋ยวไปดูข้างในเป็นไงดู โอ้โหคน ตลาดมุสลิมครับย่านของกินครับ คนมหาศาล จริงๆเลย ไม่รู้จะกินอะไรเลยเลือกกินไม่ถูก ก็
50
อ๋อฟิฟ
10 10 15 15หนึ่งพอ
อ๋อโอเค
อยู่หล่อมาก อยู่ handsome man มากจ้า Thank you นี่รอคิวอยู่นะคะ ได้แล้วเขาก็จะให้เป็นซองมา รอคิว
คืออะไรเนี่ยเมนูอะไรเนี่ย มันคืออะไรเนี่ย
โลจาโม เบอร์เกอร์เนื้อซีอานน่ะนี่ร้านดังเลยร้านเนี้ย
อ๋อโอเค ร้านนี้ ร้านดัง
โอเค
นี่ครับ เบอร์เกอร์ร้านดังครับ ร้านนี้เดี๋ยวจะมาลองชิมร้านแรก เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้เราจะเก็บได้ทั้งหมดกี่ร้าน
อ๋อเขาต้องให้รอแล้วถ่ายก่อนเลย
แล้วได้คิวแล้ว
อย่าลืมเอาซองนั้น
อย่าง
เอาไว้รับ <laughs> นี่ก็จะเป็นเนื้อตุ๋นนะคะโอ้เดี๋ยวไปเติมน้ำสต๊อกก่อนแป๊บหนึ่ง โอเค
แล้ว นี่ได้มาแล้ว หอมมากเลย ได้ตรงนู้นเหรอ
ไม่ใส่ถุงเหรอ
เออใส่ก็ได้
อันนี้ก็ได้นะ
ร้อนร้อนอยู่นะ
ฮะ
ร้อน ร้อนจัด
มาค่ะชิมเบอร์เกอร์จีน
เงิน เงินอยู่ในอากาศไปขายที่ไทยทีเดียว นี่ได้มาแล้ว นะได้มาแล้ว
โอ้ยเห็นชัดเลย ชิม เบอร์เกอร์จีน อร่อยไหม
อร่อย
ข้างในเป็นเนื้อตุ๋นน่ะแล้วเขาสับ
เนื้อ เป็นพริกหยวก อร่อย
อร่อยไหม ขอดูเนื้อหน่อย ได้ โอ้แป้งเป็นยังไง
แป้งกรอบอร่อย
อ่ะ
ไปขายที่ไทยเหรอ ไม่มีอะไรที่ไทย โอเคขอไปกินก่อน เดี๋ยวเจอกันร้านที่สอง
อ๋อเป็นเนื้อวัวหรือเนื้อแกะนะ
ได้มาแล้วเนี่ย น่าจะเนื้อวัวนะกินเลยอ่ะ
ชิมเลยครับร้อนๆไม่ชื่อ อร่อยไหม
ร้อน
ฮะ
<laughs> น่าจะอร่อยนะ
น่ากินนะ
นุ่มมาก
พี่โห
นุ่มอร่อยจริง
ดูดิ โอ้ยน่ากินมากอ่ะ
นุ่ม
โอ้โห
อร่อยมากครับ
อร่อยเลยเหรอ
มันนุ่มแต่ว่าจืดจืดเหมือนเดิม
เค็มเหรอ
จืด
จืดเหรอเอาสไปซี่อีกไหม
ไม่ต้องนะแต่ว่า
เอาอีกวะ
ไม่คาวเลยหอม
นี่เหรอ
เนี่ยร้าน มันดู
เดี๋ยวเราต้องมา
เดี๋ยวมาซ้ำ
มันเป็นร้านแบบแรกๆเราก็เลยจัดก่อนเลย
เนื้อนุ่ม
อร่อยเลยใช่ไหม
อร่อย
กินแล้วเราให้ไม้แกตรงนี้ก็ได้โอ้โห น่าอร่อย
อร่อย
เป็นเนื้อย่าง
ลองดูดิอ่ะ
โอเค
<laughs> ร้อน <laughs> บอกแล้วว่าร้อน <laughs> เป็นไง
อร่อย
อร่อย
มากอร่อยมาก
ใช่ อร่อย แบบว่าก็
อร่อยมากเลย
รสชาติแบบมันเค็มๆจืดๆใช่
เนื้อแท้ๆแบบเหมือนเขาโรยแค่เกลือแล้วก็ ผง
แต่อร่อยนะ
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
ไม้เท่าไหร่ 10 หยวน
10 หยวน 50 บาท
50ประมาณ50 บาท มาลองกันได้ครับโอเคเดี๋ยวไปต่อกันร้านที่สาม มาแล้ว อ๋อคล้ายๆคล้ายๆกัน
อ๋อนี่ไม้ละ 1.2 เองอ่ะ
เหมือนกัน
เอาปะ
เรากินแล้วน่าจะรสเดียวกันเปล่า เราก็เอาดิ ถ้าอยากก็เอา
มันอะไรคุ้มกว่า
เล็กๆที่อันใหญ่กินแล้วเมื่อกี้
อ๋อกินเล็กๆเหรออ๋อนี่มันมีที่นั่งกินด้วยเอาไหม สัก10 ไม้
ไม้เท่าไหร่
ก็
กินหมดเปล่า
12
เยอะไปบ้างห้าพอแหละลองชิมดู
ไม่เยอะ ไม่เยอะ
ไม่ใช่เดี๋ยวอิ่ม ตอนนี้กำลังเถียงกันครับ
โอ้โห ไอ้ไม้แค่นี้เอง
เอาแล้วแต่
มาละ10
น่ารักเหลือเกิน
อันนี้ เออสัก 10ก็ได้
โอเค เดี๋ยวไปเลือกก่อนแป๊บนึง ได้มาแล้วครับนี่ครับเมนูแม่ไม้
ยากนะ เดี๋ยวเรามาชิมกันสั่งไปทั้งหมด10 ไม้ เป็นยังไง
น่ารักเหลือเกินไม้ โอ้ น่ารักเหลือเกินไม้ดู นุ่มมาก อ๋อ ร้านที่สามเรา อร่อย อร่อย คือขนมอะไรนะ
เป็นเหมือนเป็นแป้ง เป็นข้าวเหนียวแล้วก็ตรงนั้นเป็นพุทราหวานหวาน
เดี๋ยวนะ อืม หวานเจี๊ยบ
หวานเหรอ
หวานแล้วสีเหลืองเหมือนกันไหมสีเหลืองนี่
เม็ด เม็ดพุทราตรงข้างสุดท้ายอ่ะลองชิมดู
อืม
อร่อยไหม
หวาน
นี่ขนม
อร่อย
ขนมเขา อร่อยนะ โอเค
กินเยอะมากเลย โอเค4 หยวน4 หยวนไม้หนึ่ง4 หยวน
ไปชิมหน่อย
4 หยวน
อร่อยเหรอ
อืม
จืดๆแบบข้าวเหนียวอ่ะ
ก็ข้าวเหนียวอ่ะแล้วก็กินไงกินกับพุทรา อ๋อ
เนี่ยพุทราแบบ
มาแล้วครับร้านต่อไป ร้านนี้ครับ นี่เลย
น่ากินมาก
ปั้นกันสด
ไส้น่าจะเป็นไส้เนื้อนะ
ๆเราต้องสั่งตรงไหน เอ๊ะ
Small spicy spicy นะ
อืม นั่งไหนเนี่ยนู่นเหรอ อ๋ออ๋อ
ซุปนะมันเป็นซุปนะซุป Yes.
ได้มาแล้วครับ
บอกเบอร์เราแหละ
อ๋อเนี่ย233เจอแล้วครับวันนี้233โอเคเดี๋ยวเราไปรอเมนูได้มาแล้ว20 หยวนแต่รสชาติเป็นไงเดี๋ยวไปรอดู กำลังงงๆอยู่ตอนนี้ นี่ถ้าใช่ก็พร้อมกินเลยนะเนี่ยตอนเนี้ยบอกแค่นี้แหละถ้าใช่อ่ะ โอเค
โอ้นั่นคือน้ำมันพริกอะลองดูดินี่ เห็นคนนั้นก็เทออมคืออะไรไม่รู้
ไม่เอา กินอย่างนี้แหละเปรี้ยว
เปรี้ยว มาแล้วจะเกี๊ยวเรา ชิม
อร่อยแล้วก็มีเขากินเป็นผักเนี่ย
เออ
ผักแล้วไม่ลวกอ่ะ อร่อยแต่ว่าน่าจะร้อน
แกเอาถ้วยมาดีกว่า
ร้านเนี้ย
แกเอาถ้วยมาได้ไหม
ได้ขอได้ มันแบบจะเปรี้ยวๆอ่ะเปรี้ยวๆแต่อร่อยโอเค เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อน นี่เมื่อกินร้านเมื่อกี้เสร็จครับแล้วก็เดินมา นึกว่าจะหมดแล้วยังไม่หมดครับยังมีอีก โอ้โหยังยาวอีกนู่นสุดนู่นเลย
เอาไหมเอาไหมเอาทิชชู่ไหม
อ้าว นึกว่าจะหมดแค่นี้แล้วยังไม่หมด ได้ไหมครับ ของฟรี ของหวานไม่ต้องซื้อครับ เดินไปเรื่อย
ทับทิมอ่ะเราจะไม่ชิมเขาหน่อยเหรอ
อะไรอ่ะ
น้ำทับทิม
กินนะกินนะพี่แมวแล้ว
ว้าย เนื้อย่างน่ากิน
ตอนนี้กำลังหาดู
นี่เป็นเหมือนเย็นๆอ่ะ ข้าวโพดเขามันน่ากินเนี่ยค่ะ
นี่ครับ
ดีๆเดี๋ยวมึง
มาตั้งไกล กินข้าวโพด ข้าวโพด <laughs> กินข้าวโพด โอ้ร้อนมาก เหนียวจัง
โคตรเหนียวเหรอ สีเหลือง
ไม่ค่อยหวาน เหนียว
เซ็งเลย
แต่ก็ ฝัก6 หยวน27 บาท โอเค มาพูดก่อน นึกว่าจะจบครับยังไม่จบครับ เดินผ่านมาเจออีกหนึ่งร้านก่อนกลับ
เป็นเหมือนของหวาน
夏天有三宝：冰粉、WiFi 和空调。清凉解暑小宝贝，越吃越得劲。
อะไรไม่รู้
地道成都手搓
น้ำแข็ง
夏天和冰更配哦。
โอเค เย็น
แข็ง
清凉解暑小宝贝，越吃越得劲。纯植物特色手搓冰粉，每一口都是嫩滑爽口。小火慢熬冰汤圆，天热即可解馋，饭后解腻。
นี่มันเป็นมีถั่วหลอก
เป็นเหมือนของหวานบ้านเขาเป็นวุ้นๆอะไรสักอย่าง
สดชื่นดี
ใช่ไหม
夏天有三宝：冰粉、WiFi 和空调。收款
สดชื่นดีแบบวุ้นอ่ะ
越吃越得劲。
อร่อยไหม
地道成都手搓冰粉，满满都是料。
เนี่ยเปรี้ยว
明码标价，
เปรี้ยว
没有科技和狠活，吃得更放心。
เป็นรสแบบนูกัตปะ
夏天和冰更配哦。
จะเป็นผลไม้รวมแล้วก็เป็นวุ้นต่าง
สดชื่นดี
กระดู เออน่ากินดี
清凉解暑小宝贝，越吃越得劲。纯植物
ม่วงเลย
อืม
特色手搓冰粉，每一口都是
อร่อย
อร่อย
嫩滑爽口。小火慢熬糖水，醇香清甜，原料干净，
อืม
โอเค
没有科技和狠活，每一口都是香甜可口，甜而不腻。
ไป
碗碗超有料，口口超冰。
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ เราก็น่าจะ จบกันลงกันที่นี่แหละครับหอระฆังโซนนี้ เพราะว่าจะไปกินก็คงไม่ไหวแล้ว คงจะจบคลิป ที่นี่สำหรับวันนี้ โอเคไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับ